สวัสดีครับ ผมพงศกรเตชกิจวิบูลย์ชื่อพีทนะครับ เป็น Product Owner ของ โอ เอ Plus Platform ที่ดูแล Product My Series ทั้งหลายอย่างเช่น My Shop My Restaurant My Customer เป็นต้นนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าวันนี้ถ้าคุณไม่เอา Product Pirate Metrics ไปใช้ คุณกำลังเสียเงิน เสียโอกาสกับ Product ของคุณอยู่ เป็นแสนเป็นล้านต่อวันก็เป็นได้นะครับ วันนี้ทุกๆท่านจะได้เห็นว่า Product Pirate Metrics มันคืออะไร แล้วเราสามารถเอามันไปใช้กับ Product ของตัวเองได้ยังไง เพื่อที่จะเพิ่ม revenue เพื่อที่จะเพิ่ม performance ให้มัน ten x ขึ้นมานะครับ ฉะนั้น session นี้ก็ไม่ได้limit ให้แค่ พี โอ หรือ พี เอ็ม Dev ก็สามารถเข้ามาร่วมแล้วก็ apply ได้เหมือนกัน หลายๆ คนเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ที่ตอนที่เราสร้าง Product ขึ้นมา เรามี high expectation กับมันมาก ทุกคน happy มาก เราเตรียม high expectation กันมากนะครับ แต่เอาเข้าจริงเกิดอะไรขึ้น performance มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ low performance ไม่โตเลยครับ คิดยังไงปล่อยไปก็ไม่โตนะครับ เอายังไงดี คิดไม่ออกจริง ๆ เลยครับ as a product owner อ่ะเราจะทำอะไรกัน ส่วนใหญ่เราก็อ่ะยืนคิด นั่งคิด คิดไปคิดมา คิดไม่ออกเลยครับ ไม่รู้เลยจะทำยังไงดีนะครับ นอนคิดจนปวดหัวไปหลายวันเลยนะครับ ตอนนั้นไปถามทีมอื่นนะครับไปถามทีมรอบข้างเราว่ามันมี issue ตรงไหนไหมที่เขาเจอแล้วมันทำให้ Product ไม่ perform นะครับ ซึ่งด้วยเหตุนี้นะครับ สิ่งแรกที่ผมได้ไปทำกันก็คือไปถามทีม business ถามว่าเฮ้ย ลูกค้าเขามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า มันมีอะไรเกี่ยวกับ user need หรือเปล่า เขาต้องการฟีเจอร์นี้จริง ๆ นะอ่าทีม business เราก็บอกกลับมาว่าฟีเจอร์เนี้ยเราทำ market research เรียบร้อยแล้ว มี user testing แล้วอ่ะโอเค แสดงว่าน่าจะไม่ใช่ issue ตรงนี้นะครับ ถัดมาเราก็จะไปไหนต่อไปคุยกับทีมดีไซน์นะครับ ถามว่าเฮ้ย user ใช้งานไม่เป็นหรือเปล่า เกิดเคสอะไรเกี่ยวกับ user experience หรือเปล่านะครับอ่ะก็อย่างที่คาดหวังนะครับ ทีมดีไซน์ก็ตอบกลับมาว่าฟีเจอร์ตัวนี้เรามีทำ user testing interview เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าพอเขาเข้ามาใช้ product เนี่ยใช้เป็นแน่ๆนะครับตายละทำยังไงดี low performance ยัง low performance อยู่นะครับท้ายสุดไปถามทีม engineer มี bug มี issue อะไรไหมที่ user เขาทำไม่ได้ เขาทำจบ flow ของเขาไม่ได้นะครับอ่ะพี่ engineer แกก็ตอบกลับมาว่า no bug ไม่มี issue ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรติดขัดเลยฟีเจอร์ใช้ได้เป็นปกติ ถึงจุดนี้แล้ว เราจะทำยังไงกันต่อดี เพื่อที่จะแก้ low performance ปัญหา product เราให้ได้ ผมก็ได้ลอง explore option อื่นบ้างนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีอะไรเกี่ยวกับ journey หรือว่า customer flow ไหมนะครับ ก็เลยได้มาเจอ AARRR Product Pirate Metrics ตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่ง Product Pirate Metrics ตัวเนี้ยได้มีการคิดค้นจาก มิสเตอร์ Dave McClure พี่เดฟเขาเป็น founder ของ ห้าร้อย Startups บริษัท Venture Capital ที่สหรัฐอเมริกา ได้ fund บริษัทโด่งดังทั้งหลาย อย่างเช่น Grab, Udemy หรือ GitLab เป็นต้นนี่เองนะครับ พี่เดฟเขาได้กล่าวว่าการที่เราจะทำ Product เนี่ยเราต้องวัดอยู่ ห้า อย่างครับ เริ่มจาก acquisition activation retention referral กับ revenue เริ่มจาก acquisition metrics ตามชื่อของมันเลย acquisition ก็คือการดูว่ามีลูกค้าเข้ามาที่ product เราเยอะขนาดไหน สามารถวัดจาก new user ก็ได้ หรือวัดว่ามี user เข้ามาจากช่องทางใดก็ตาม ถัดมาตัวของ activation metrics activation metrics มันก็คือ conversion metrics ดีๆนี่เอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติเราเป็นที่ทำเกี่ยวกับ e-commerce platform activation metrics หรือ conversion metrics ของเราเนี่ยครับ ก็คืออยากจะให้ลูกค้าเขามาจบการซื้อขายบนระบบเรานั่นเอง มันก็กลายเป็น activation metrics ถัดมาตัวของ retention metrics นะครับ ตัวนี้ก็ตรงตัวของมันอยู่แล้วนะครับ มันก็คือการวัดว่ามีลูกค้าที่กลับมาใช้งาน Product เราเยอะขนาดไหน หรือลูกค้าที่กำลังอยู่ หรือใช้งานต่อเนื่องกับ Product เราขนาดไหน หลักๆ การวัดตัวนี้ก็อาจจะมีหลายแบบอยู่นะครับ ตัวอย่างง่ายๆ ก็คือเราอาจจะวัดว่าลูกค้าหรือ user ที่มีการใช้งานติดต่อกันเป็นสามอาทิตย์เป็นต้นอ่าเราถึงจะนับเขาว่าเป็น retain user ก็ได้ ถัดมาตัวต่อไปอ่า referral metrics ตัวนี้หลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับ มัน abstract นิดนึง แต่หลักๆ มันก็คือ satisfaction metrics เราอยากจะวัดว่ามี user ที่ happy กับ product เราเยอะอยู่แค่ไหนนะครับ referral metrics ตัวนี้ส่วนใหญ่จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ประเภทในการวัด อย่างแรกก็คือวัดจาก referral program หรือว่า referral feature ใน product เองนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือการวัดจาก survey ไปถามลูกค้าเลย วัดโดยใช้ Net Promoter Score Survey Interview Rating ต่างๆนะครับ ดูว่ามี user ที่เขา happy กับเราขนาดไหน ท้ายสุดที่เราไม่สามารถลืมได้นะครับ มันก็คือ revenue metrics นี่เองนะครับ revenue เลย <coughs> ง่ายๆเลย มันก็คือการวัดว่า Product เราทำกำไรได้เยอะขนาดไหนอยู่ณปัจจุบันนะครับ ซึ่งหลายๆ Product อาจจะมีตัววัดที่ต่างกันก็ได้นะครับ อันนี้อยากจะให้ take note นิดนึง เพราะว่า Product ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันออกมาเป็นเมล็ดเงิน อย่างเช่น Chat Application ของ LINE เนี่ย เราอาจจะวัดจากจำนวน message ที่ถูกส่งออกไป หรือว่า e-commerce platform ก็อาจจะวัดจาก transaction ที่เกิดขึ้น หรือจำนวน message ที่ถูกส่งก็เป็นไปได้นะครับ แต่มันก็คือวัดกำไรจาก Product ของเรานี่เอง Revenue metrics นะครับจาก metrics ห้าตัวที่เราคุยกันไปเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เริ่มจาก Product ของเราก่อนนะครับ พอ user ได้มีเข้ามาที่ Product เราไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนก็ตามนะครับจากอีเมล offline acquisition เราจะ capture user เหล่านี้โดย acquisition metrics นะครับ ถัดมาตอนที่ user เขาได้มีการ convert หรือทำ action อะไรต่างๆ นานาที่จบ journey ของเขาบน Product ของเรานะครับเราก็จะ capture เขาเป็น activation metrics ตัวนี้นั่นเองนะครับถัดมาตอนที่ user เขา เริ่มใช้งานไปสักพักหนึ่งนานขึ้นแล้วอ่าใช้เรื่อยๆ ติดต่อกัน เราก็จะจับเขาเป็นในหมวดของ retention metrics หลังจากนั้นพอเขาได้ใช้ไปเรื่อยๆอ่า happy กับ product ใช้ต่อบอกต่อกับเพื่อนพี่น้องของเขาไปนะครับเราก็จะ capture ตัวนี้เป็น referral metrics เข้ามานะครับ ท้ายสุด ผลลัพธ์ที่มันออกมาก็คือ revenue นี่เองนะครับเราก็จะ capture ตัวนี้จาก revenue metrics นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อเนี่ยเพื่อที่จะได้แก้ปัญหา low performance ของเรา คือเราต้องเอา metrics พวกนี้ มา map กับฟีเจอร์ของเรา เราถึงจะได้ performance funnel ออกมา พอได้ performance funnel ออกมาก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายแล้ว เราก็จะสามารถดูได้ว่ามันมีปัญหาหรือติดปัญหาอะไรตรงไหนนี่เอง เรามาดูจากฟีเจอร์กันดีกว่านะครับฟีเจอร์ชื่อว่า marketing feature ที่ผมเอาตัวนี้มาแชร์ เพราะว่า เราได้ลองใช้ product pirate metrics กับฟีเจอร์ตัวนี้ แล้วมัน work จริงๆครับ ตอนแรกตาม story ที่เห็นเลย high expectation release feature แล้วก็ low performance แต่พอเราได้ apply กับตัวเนี้ย มัน grow จริงๆ มัน work จริงๆ นะครับ ซึ่งจุดประสงค์หลักของฟีเจอร์ตัวนี้มันก็คือทำให้ user หรือว่า โอ เอ manager เนี่ย สามารถส่ง message ได้ง่ายขึ้นให้กับ follower เขานี่เองนะครับ เริ่มจากฟีเจอร์ตัวนี้สามารถเข้ามาได้จากช่องทางเมนูด้านซ้าย เข้ามาที่ฟีเจอร์ก็สามารถกด เลือกฟีเจอร์นะครับ แล้วตอนที่เราจะเริ่มใช้งาน Product ก็สามารถเริ่มจากกด create campaign นะครับ ตอนที่เรา create campaign เนี่ย ก็จะเจอหน้าแรก หน้าแรกของเราก็คือเฮ้ยเราต้องสร้าง message ก่อน เราอยากจะส่ง message อะไรให้ลูกค้าของเรานะครับ พอเราพร้อมแล้วก็สามารถกด next ได้ next ถัดมาก็จะเจอหน้าที่เราสามารถเลือกว่าอยากจะส่ง message ไปให้ใครบ้างนะครับคนกลุ่มไหน audience กลุ่มไหนนี่เอง ไม่ว่าจะส่งเป็นถึงทุกคนหรือว่าส่งถึงกลุ่มเจาะจงก็ได้ อย่างเช่นส่งไปหาคนที่เคยซื้อ Product กับ My Shop ของเราก็ได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้ว สมมติในเคสนี้เราก็เลือกเป็น all follower ไปนะครับ หน้าสุดท้ายที่เราเจอก็คือการดูว่าเราจะส่ง message ไปเมื่อไหร่ดี เลือกว่าที่จะส่งเลยหรือว่าส่งอีก ห้า วันข้างหน้าตอนเที่ยงคืนก็เป็นไปได้นะครับ พอจบตัวนี้หน้าสุดท้ายที่เราจะเจอก็คือหน้า summary ของแคมเปญนี้นี่เองนะเพื่อดูแล้วก็confirm ว่า แคมเปญที่เราจะ launch message ที่เราจะส่งโอเคแล้วนะ ตอนที่เราจะจบก็สามารถจบ flow feature นี้โดยการกด launch campaign ได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็คือการ conversion ดีๆ ของเรานี่เอง ฉะนั้นจาก product flow ที่เราเห็นกันมาเนี่ยครับในฟีเจอร์ต่างๆ นานา สิ่งที่เราต้องทำก็คือ map กับ product pirate metrics funnel ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเรามาไล่กันทีละตัวดีกว่า เริ่มจาก acquisition ก่อนนะครับ acquisition มันก็คือการดูว่ามี user เข้ามาที่ product เราเยอะขนาดไหน ในกรณีนี้ของเรามันก็เสมือนว่าจำนวนของ user ที่เข้ามาที่หน้า listing page หน้า landing page หน้าแรกของเรานี่เอง ถัดมาในเคสของ activation นะครับ มันก็คือดูว่า user convert หรือมี action อะไรที่สำคัญบนระบบเรานี่เอง ซึ่งในกรณีนี้มันมีหลายส่วนเลย แต่สิ่งที่เราอยากจะ capture เนี่ยก็คือตอนที่เขาเริ่มใช้ product ก็คือจำนวน user ที่มีการกด create campaign กับตอนที่เขาจบ flow ก็คือจำนวน user ที่มีการกด launch campaign นี่เองนะครับ ถัดมาในเคสของ retention ก็ง่ายแหละ เราก็ดูว่ามี user ขนาดไหนที่กลับมาใช้ product ของเราอีกนะครับ ใน product นี้เราจะวัดเป็น monthly return user มี user กลับมาใช้งานต่อเนื่องกันในช่วงเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาไหม อย่างที่เห็นนะครับ เราไม่ได้มีฟีเจอร์เกี่ยวกับ referral เลย ไม่ได้มีอะไรที่ให้เขาแชร์หรือว่าส่งต่อให้เพื่อนเขานะครับ ฉะนั้น metrics ตัวนี้เราก็จะวัดจากการทำ survey การดูว่ามีโปรโมเตอร์เยอะขนาดไหนใน product นะครับ ท้ายสุด revenue เพราะว่าฟีเจอร์นี้อาจจะไม่ได้มีเมล็ดเงินที่ชัดเจน เราก็เลยวัดเป็นจำนวน message ที่ถูกส่งออกไปนะครับ ยิ่งส่งไปให้คนยิ่งเยอะอ่าเราก็ยิ่งได้ revenue ยิ่งเยอะใน product นี้นะครับ ฉะนั้นจากที่เราเอา product metrics performance funnel ตัวเนี้ยมาดูนะครับ ทีมเราก็ได้เอา Data มาใส่ดูดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น Data มันเป็นยังไง ซึ่งสิ่งที่เราเห็นนะครับ ก็ออกมาเป็น funnel แบบนี้ที่เห็นเลยนะครับ นี่ครับ เห็นปัญหากันหรือยังครับ เห็นปัญหากันไหมครับว่ามันอยู่ตรงไหน ปัญหามันอยู่ระหว่างนี้นี่เองครับ ระหว่าง acquisition ไป activation metrics นะครับ เนี่ยครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์มันกระโดดลงมาเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เข้ามาได้มีการกดสร้างแคมเปญนะครับ แล้วมีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ได้มีการส่งแคมเปญออกไปจริง ๆ พอเราได้เห็นปัญหานี้แล้ว สิ่งที่เราได้ทำกันคืออะไรต่ออ่ะเราก็มาไล่เคสกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ มีคนเข้ามาที่ Product เราเยอะนะครับ มีคนเข้ามาดูหน้าแคมเปญของเราเยอะ แต่กลับไม่กด create campaign กัน เป็นเพราะอะไรอ่าเคสง่ายๆเลย ก็เอ๊เขาหาปุ่มไม่เจอเหรอ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ใช้งานไม่เป็น นึกว่ามันเสียตังค์เพิ่ม ไม่กล้าใช้อ่า พอได้คำถามหรือว่า scenario พวกนี้มาแล้วนะครับ เราก็ได้ไปทำ user interview testing กัน ถามลูกค้าเลย ถามตัวเองไม่ดีครับ ถามลูกค้าเลย ก็ถามลูกค้าเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงไม่ใช้กันนะครับ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ที่ได้ตอบมาเนี่ยเขานึกว่าการที่จะกด create campaign เนี่ยและใช้งานฟีเจอร์ตัวนี้มันเสียตังค์เพิ่ม เขาก็เลยไม่กล้ากดกัน ซึ่งจากตรงนี้ผมก็ได้กลับไปหาทีม dev เลย เราต้อง educate user มากกว่านี้ ลูกค้าเขาไม่รู้ว่า product มันคืออะไรอ่าก็ไปเติม tooltip เติม information model ต่างๆนะครับ แล้วก็ไปให้ทีม business ช่วยกระจายข่าว ช่วยอธิบายว่าฟีเจอร์มันคืออะไรนะครับ สิ่งที่ได้จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าเลยครับ เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าจริงๆ ตรงนี้เราตกใจกันทั้งทีมเลยครับ ช็อกมากเลย เพราะว่าจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ เยอะมากเลยนะครับ แล้วมันไม่ได้แค่เพิ่มการ create อย่างเดียว มันเพิ่มอย่างอื่นลงมาด้วยนะครับ จากคนที่กด create ก็เป็นเพิ่มการที่เขากด launch มากขึ้น มี retain มากขึ้น มี refer มากขึ้น สุดท้าย revenue พุ่งขึ้นหลายเท่าเลยนะครับ Product ที่ผมเอามาแชร์ได้มีการลองใช้ Product Pirate Metrics ได้แก้ปัญหา bottleneck แล้ว performance มันสูงขึ้นมากขึ้นเยอะจริงๆ ก็จะสรุปได้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมัน work แน่ๆนะครับ เลยอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูดังนั้นก่อนจะจบ session นี้เรามาดู key takeaway ของ session กันดีกว่านะครับ เริ่มจาก Product Pirate Metrics ที่เราได้คุยกันไปวันนี้เนี่ยครับ A A R R R ประกอบไปด้วย ห้า อย่างนะครับ Acquisition Metrics คือการดูว่ามี user เข้ามาที่ product เราเยอะขนาดไหน Activation Metrics ก็คือการดูว่ามี user ที่เขา convert หรือว่าใช้งาน product เราเยอะขนาดไหน Retention Metrics ก็คือดูว่ามี user ที่กลับมาที่ product เราเยอะขนาดไหน Referral ก็คือดู happy user นี่เอง และท้ายสุด revenue ก็ดูว่ามีจำนวนเมล็ดเงินที่เกิดขึ้นเยอะขนาดไหนกับ product เรา ถัดมาวันนี้เราก็ได้เห็นว่าเรา apply Product Pirate Metrics ตัวเนี้ยเพื่อเพิ่ม performance ยังไงนะครับ โดยการที่เราเอา A A R R R funnel มา map กับ product feature ของเรานะครับ จนได้ performance funnel ขึ้นมานี่เอง ท้ายสุดเราเพิ่ม performance ของ product เราได้ยังไง โดยใช้ product pirate metrics ตัวนี้ โดยการที่เรานั่ง analyze performance funnel นั่นเอง เพื่อหา bottleneck ในระบบ แก้ไข bottleneck เหล่านั้นขึ้นมา จนได้ increase revenue increase performance เท็น เอ็กซ์ revenue นั่นเองนะครับ ฉะนั้นจาก session วันนี้ผมอยากให้ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dev เป็น พี โอ หรือ พี เอ็ม หรือใครก็ตามนะครับ ได้ลองเอา Product Pirate Metrics ไปใช้กับ Product ของคุณดู เพื่อที่จะแก้ pain point พวกนี้ แล้วก็เพิ่ม revenue ให้เป็น ten x ให้ได้ เพราะว่ามัน work จริงๆ อย่างที่เห็นใน story ที่เอามาแชร์วันนี้เลย ก่อนที่จะจบ session นี้นะครับ ผมขอทิ้งท้ายด้วย quote จาก Mister Peter Drucker เขาได้กล่าวว่า "If you can't measure it, you can't improve it." ขอบคุณครับ